กว่าจะได้อยู่ด้วยกันช่างแสนยาก สุดท้ายแม่ต้องมาพราก ชั่วนิรันดร์ หลังมีเหตุให้ต้องหย่าร้างจากการสมรสครั้งแรก หนิง ศศิมาภรณ์ไชยโกมล ได้สมรสครั้งใหม่ ซามูไร ภูกฤษรัตนเดชนิทิตได้ถือกำเนิดขึ้น คือลูกชายที่เธออยู่ด้วยตามลำพัง เพียงสองคนแม่ลูกไร้ญาติขาดมิตร ในส่วนลึกหัวอกของผู้เป็นแม่อย่างเธอ ยังพร่ำเพรียกเรียกหา ลูกสาวที่เธอมีเหตุต้องจากมา ขณะที่เดียลลิดาทองหล่อ ลูกสาวจากสามีคนแรก ตอนนั้นอายุเพียงสามขวบเท่านั้น เส้นทางชีวิตอดีตรองนางสาวไทยอันดับสอง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หลังลงจากเวทีประกวด หนิงศศิมาภรณ์ไชยโกมล ได้เข้าสู่วงการบันเทิงทันที ชิมลางด้วยการเล่นเป็นนางเอก หนังเฮฮาน่ารัก เรื่องคุณจ่าเรือแจว ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ชรินทร์นันทนาครกำกับการแสดง เล่นคู่กับพระเอกนักร้องหน้าหล่อ กุ้งตวงสิทธิ์เรียมจินดา ต่อด้วยเรื่องพ่อปลาไหลแม่พังพรในปีเดียวกัน จากนั้นมีเรื่องผีสองนาง สอวห้องสองรุ่น สี่สิบสี่ และครูจันแรม ประทีปแห่งลุ่มแม่น้ำแม่สาย เป็นหนังเรื่องสุดท้าย เข้าสู่วงการละครโทรทัศน์ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันกับการเล่นหนัง คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นนักแสดงสังกัดไทยทีวีสีช่องสาม ประเดิมเล่นเรื่องบาปบริสุทธิ์เป็นละครเรื่องแรกในชีวิต และฝนเหนือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นละครเรื่องสุดท้าย นอกจากมีผลงานทั้งทางจอเงินและจอแก้วแล้ว ด้วยความสวยระดับรองนางสาวไทย หนิง ศศิมาภรณ์ ได้เดินบนถนนสายนางแบบ เดินแฟชั่นโชว์ และถ่ายแบบนิตยสารต่างๆ ยาวนานกว่า สิบ ปี และยังเล่นมิวสิกวิดีโอ เพลงขวัญเรียมของพัชราแวงวรรณอีกด้วย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีผลงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผู้ชมยังจดจำผลงาน และชื่อเสียงของสาวหน้าหวานคนนี้ได้เป็นอย่างดี กระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลังจากเธอใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังกับลูกชายตัวน้อยได้ไม่นาน โดยไม่มีญาติพี่น้องใดๆเลย หนิงก็ได้ล้มป่วยลงด้วยโรคมะเร็งที่กระดูกไขสันหลัง และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช ในฐานะคนไข้ในพระราชินูปถัมภ์ หลังจากไม่ได้พบหน้าแม่ตั้งแต่อายุสามขวบ กระทั่งเติบโตมีหน้าที่การงานมั่นคง เดียลลิดาทองหล่อ เธอทราบมาโดยตลอดว่าใครคือแม่ของเธอ และมีคำถามเกิดขึ้นในใจตลอดเวลาว่า แม่ไปไหน ทำไมแม่ไม่อยู่ด้วยแต่พอทราบข่าวว่าแม่ป่วยอดีตทูตสินค้าของธนาคารแห่งหนึ่งอย่างเดียลลิดาก็ไม่รอช้าความผูกพันแห่งสายเลือดเดียวกันลึกซึ้งยิ่งใหญ่กว่าเหตุผลใดๆที่มีในโลกนี่เป็นครั้งแรกในรอบยี่สิบกว่าปีที่แม่กับลูกได้พบกันคำถามที่เคยมีในใจจางหายไปหมดสิ้นเธอรักเทิดทูนและเข้าใจผู้เป็นแม่ยิ่งกว่าชีวิตและไม่คิดว่าแม่จะป่วยหนักขนาดนี้ร่างกายซูบผอมอิดโรยและเดินไม่ได้ทำให้เธอคิดในใจว่าความเจ็บปวดของแม่แบ่งมาให้เธอสักนิดได้ไหม เดียลลิดาเข้าไปกอดแม่แล้วถามแม่ว่าจำหนูได้ไหมแม่มองหน้าและบอกว่าจำได้เท่านั้นน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มดีใจก็ไหลพรากลงตรงนั้นทันที เดียลลิดาทองหล่อเข้ามาดูแลแม่ที่ป่วยหนักและน้องชายที่กำลังโตอย่างที่หน้าที่ลูกสาวและพี่สาวคนหนึ่งจะทำได้กว่าจะได้อยู่ด้วยกันช่างแสนยากสี่ปีที่ได้อยู่กับแม่คือห้วงเวลาที่โหยหามาทั้งชีวิตทุกนาทีที่ผ่านพ้นเดียลลิดาอยากทำให้มีค่ามากที่สุดเพื่อคนที่เธอรักและเทิดทูนบูชาแต่แล้วเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีของวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หนิงศศิมาภรณ์ไชยโกมลอดีตดารานักแสดงชื่อดังแม่ของเธอก็เสียชีวิตลงด้วยวัย สี่สิบห้า ปีเชื้อมะเร็งได้ลามจากไขสันหลังขึ้นสมองจนแพทย์มิอาจยื้อชีวิตไว้ได้และคำพูดสุดท้ายที่แม่มีต่อลูกสาวก็คือฝากดูแลน้องชายด้วยหนิงศศิมาภรณ์ทนทุกข์อย่างแสนสาหัสกับโรคมะเร็งใช้ชีวิตอยู่กับลูกชายเพียงลำพังเพราะไม่มีญาติที่ไหนเลยกระทั่งลูกสาวที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เธออายุสามขวบเข้ามาในห้วงเวลาที่ชีวิตล้มป่วยและไม่มีใครสี่ปีที่ได้อยู่ด้วยกันคือเวลาที่มีค่ามากที่สุดสิ่งเหล่านี้ยืนยันถึงอานุภาพแห่งความรักความผูกพันระหว่างแม่กับลูกได้เป็นอย่างดียิ่งว่าที่สุดแล้วความรักบริสุทธิ์นี้ยิ่งใหญ่เพียงใดหนิงศศิมาภรณ์ไชยโกมลมีชื่อจริงว่าภูชิสารัตนเดชนิธิตเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยเก้า เป็นนักแสดงชาวไทยเคยเข้าประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปีเดียวกันกับทานทิพย์พงศ์สุขลีลาวดีวัชโรบล เธอได้ตำแหน่งรองอันดับสองและเป็นตัวแทนสาวไทยเข้าประกวดนางงามนานาชาติปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ที่ประเทศญี่ปุ่นญาติจัดพิธีรดน้ำศพหนิงศศิมาภรณ์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ศาลาหนึ่ง วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน กรุงเทพมหานคร และประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ส องพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกา หกสิบเก้า Stories ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณหนิง ศศิมาภรณ์ไชยโกมล ที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปมาณที่นี้ด้วย ขอย้อนรอยรำลึกถึงด้วยความเคารพครับ